สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำการใช้เครื่องวัดแมงกานีสนะคะ เป็นเครื่องวัดแมงกานีสของยี่ห้อ Lovibone ค่ะ รุ่น MD หนึ่งร้อย นะคะ อันนี้จะวัดได้เฉพาะแมงกานีสอย่างเดียวนะคะ เครื่องนี้มาดูวิธีการใช้กันค่ะ วิธีการเปิดเครื่องนะคะ เราจะเปิดตรงนี้ on แล้วข้อควรระวังการใช้เครื่องรุ่นนี้นะคะ มันจะมีสองโหมดคือ powder กับแท็บเล็ตเราใช้เป็นแบบ powder นะคะ ต้องให้ลูกศรตรงนี้ค่ะ มาอยู่ตรงนี้เนาะ ถ้าเกิดว่ามันไปอยู่ฝั่งอื่นแบบนี้แท็บเล็ตไม่ถูกต้องนะคะ แล้วก็ใช้เป็น เอ็ม เอ็น หนึ่ง นะคะ ไม่ใช้เป็น เอ็ม เอ็น สอง เนาะ ตามคู่มือเขาได้บอกไว้ เลือก เอ็ม เอ็ม หนึ่ง แล้วก็ปิดเครื่องค่ะ ก็เปิดเครื่องใหม่ เนาะ อันนี้คือการเลือกโหมดในการใช้นะคะอันดับต่อมาการเตรียมตัวอย่าง ตัวอย่างจะมี blank นะคะซึ่งใช้น้ำกลั่น แล้วก็ sample ก็คือเป็นตัวอย่างที่เราต้องการจะวัดนะคะ อันดับแรกเราก็จะดูดน้ำกลั่น สิบมิลลิลิตร ค่ะ อันดับต่อไปก็คือตัวอย่างของเรานะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างน้ำประปานะคะ ก็ สิบมิลลิลิตรเหมือนกัน อันดับต่อไปมาดูสารเคมีที่ใช้นะคะ สารมีทั้งหมดสามตัวค่ะ ก็มีอันตัวแรกก็คือแอสคอบิก ตัวนี้ค่ะเป็นผงเป็นซองด้านใน อันที่สองก็คือ อัลคาไลน์ไซยาไนด์ค่ะ อันนี้ใช้ สิบห้า หยด แล้วก็อันที่สาม ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ hair indicator นะคะ ใช้ ยี่สิบเอ็ด หยด สำหรับเครื่องรุ่นนี้นะคะ อันดับแรกเราก็จะเติม แอสคอบิกที่เป็นซองนะคะ อันนี้ทั้งสามตัวเราจะเติมเหมือนกันทั้งใน blank และก็ตัวอย่างที่เราต้องการจะวัดนะคะ เติมเหมือนกันทั้งสามตัวเลย นี่ก็คือเขย่าให้ละลายเข้ากัน แล้วต่อมาก็คือสารตัวที่สอง สารตัวที่สองและสามนี้จะมี ฉลากข้างขวดที่บอกถึงความอันตรายนะคะ ต้องใช้อย่างความระมัดระวัง สารตัวที่สามเนี่ยจะมีอันตรายต่อระบบทางเดินหายใจ อันดับต่อไปนะคะ เราจะใส่สารตัวที่สองค่ะ จำนวน สิบห้า หยด สารตัวที่สามจำนวน ยี่สิบเอ็ด หยดค่ะ ค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราจะนับเวลาถอยหลัง สอง นาทีนะคะ เครื่องรุ่นนี้จะไม่มี timer ในตัวนะคะ ไม่เหมือนของของแพ็คเนาะ เราก็จะจับเวลาถอยหลัง สอง นาที การวางทิ้งไว้นะคะ พอครบกำหนดเวลานะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำ blank นะคะ ทิชชู่เช็ด แล้วก็กดตรง zero นะคะ จะเป็นปุ่ม zero and test ก็คือ set zero ก่อน จุดจำค่าศูนย์ ค่ะหลังจากนั้นเราก็จะเอาตัวอย่าง วัดก็คือกดปุ่มเดิมนะคะ test หรือ zero ตรงนี้ สำหรับค่าของแมงกานีสของตัวอย่างนี้ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สี่ มิลลิกรัมต่อลิตรนะคะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับการใช้เครื่อง Lovibone รุ่น เอ็ม ดี สองร้อย วัดแมงกานีสขอบคุณค่ะ